ฝ่ายบริหารทั่วไปสำนักงานประกันสังคม สภาพแวดล้อมโดยรวมบริเวณอาคารสำนักงาน สะอาดและแบ่งห้องทำงานของแต่ละฝ่ายอย่างชัดเจน วัฒนธรรมองค์การที่เด่นชัด มีการสวัสดีกันในยามเช้า และช่วยกันทำความสะอาดโต๊ะรับประทานอาหาร แบ่งขนมว่างกันรับประทานอาหาร ภาระงานที่รับมอบหมาย 1. คัดแยกที่อยู่ของจดหมายลงทะเบียน ติด AR ที่ซองจดหมายถ่ายเอกสาร ปัญหาและอุปสรรค 1. มีการคัดแยกที่อยู่ของจดหมายผิด 2. มีการถ่ายเอกสารผิดในช่วงแรก 5. แนวทางการพัฒนาตนเองจากการเรียนรู้ในครั้งนี้ สอบถามพี่เลี้ยงที่ดูแลตัวเราในด้านการทำงานว่าควรปรับปรุงส่วนไหนบ้าง และควรเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมบ้าง 6. ประเด็นใฝ่รู้ ได้สอบถามว่าทำไมถึงต้องถ่ายเอกสารแบบฟอร์มใบนำส่งสิ่งของทางไปรษณีย์โดยชำระบริการเป็นเงินเชื่อหรือเรียกสั้นๆว่าใบนำส่งไปรษณีย์ออกเป็น3แผ่น และเหลือไว้ที่สำนักงาน1แผ่น คำตอบนะคะ ในกรณีที่จดหมายส่งไม่ถึงผู้ประกันตน หรือล่าช้าผิดปกติ ทางสำนักงานสามารถเช็คได้ว่าจดหมายถูกส่งไปที่ไหน ได้ส่งไปตามที่อยู่ตามข้อมูลหรือไม่ ขั้นตอนการขอใช้รถสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครปฐม เริ่มประชุมงานศาลากลางจังหวัดนครปฐม รายละเอียดเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคมเดินทางไปประชุมที่ศาลากลางจังหวัดนครปฐม ใช้เวลา 10 นาที ผู้รับผิดชอบเจ้าพนักงาน ต่อมาสอบถามผู้ควบคุมการใช้รถ รายละเอียดการไปสอบถามผู้ควบคุมดูแลเวรว่ามีรถว่างในวันไหนตอนไหนบ้าง ใช้เวลา 10 นาที ผู้รับผิดชอบเจ้าพนักงาน ต่อมาถ้าได้รับรถแล้วได้รายละเอียดได้รับรถที่ว่างเพื่อที่จะใช้รถเวลา 5 นาที ผู้รับผิดชอบพี่โอ พนักงานฝ่ายบริหารทั่วไป ต่อมาเขียนใบขอใช้รถออนไลน์ กรอกข้อมูลการขอใช้รถแบบออนไลน์เพื่อประหยัดทรัพยากรใช้เวลา 2 นาที ผู้รับผิดชอบคือเจ้าพนักงาน ต่อมาเสนอหัวหน้าฝ่ายขาย รายละเอียดเสนอแบบฟอร์มการขอใช้รถแก่หัวหน้าฝ่ายขอใช้รถตามระเบียบ ใช้เวลา 5 นาที ผู้รับผิดชอบเจ้าพนักงาน ต่อมาใบส่งแบบฟอร์มให้ผู้อนุญาต รายละเอียดส่งแบบฟอร์มการขอใช้รถให้แก่ผู้อนุญาต ใช้เวลา 2 ชั่วโมง ผู้รับผิดชอบพี่โอ ต่อมาเสนอท่านประกัน รายละเอียด เซ็นอนุญาตในการใช้รถราชการ ใช้เวลา 1 วัน ผู้รับผิดชอบ ธุรการพี่พลอย ต่อมาเขียนเวรการใช้รถ รายละเอียดเขียนวันเดือนปีและเวลาการใช้รถบนกระดานเพื่อแจ้งเวรการใช้รถ ใช้เวลา 1 วัน ผู้รับผิดชอบพี่โอฝ่ายบริหารทั่วไป เวลารวมกันทั้งหมด 2 วัน 2 ชั่วโมง 32 นาที ขั้นตอนการขอใช้รถสำนักงานประกันสังคม จังหวัดนครปฐมแบบเดิม เริ่มประชุมงานศาลากลางจังหวัดนครปฐม รายละเอียด เจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคมเดินทางไปประชุมที่ศาลากลางจังหวัดนครปฐมใช้เวลา 10 นาที ผู้รับผิดชอบเจ้าพนักงาน ต่อมาสอบถามผู้ควบคุมเวรการใช้รถ รายละเอียด การไปสอบถามผู้ควบคุมดูแลเวรว่ามีรถว่างวันไหนตอนไหนบ้าง ใช้เวลา 10 นาที ผู้รับผิดชอบคือเจ้าพนักงาน ต่อมาได้รับรถ รายละเอียด ได้รับรถที่ว่างเพื่อที่จะใช้รถ ใช้เวลา 5 นาที ผู้รับผิดชอบพี่โอ พนักงานฝ่ายบริหารทั่วไป ต่อมาเขียนใบขอใช้รถ เขียนแบบฟอร์มการใช้รถเพื่อเป็นการขอใช้รถตามระเบียบ ใช้เวลา 15 นาที ผู้รับผิดชอบเจ้าพนักงาน ต่อมาเสนอหัวหน้าฝ่าย รายละเอียดเสนอแบบฟอร์มการขอใช้รถแก่หัวหน้าฝ่ายขอใช้รถตามระเบียบ ใช้เวลา 5 นาที ผู้รับผิดชอบเจ้าพนักงาน ต่อมาส่งใบแบบฟอร์มให้ผู้อนุญาต รายละเอียดส่งแบบฟอร์มการขอใช้รถให้แก่ผู้อนุญาตใช้เวลา 2 ชั่วโมง ผู้รับผิดชอบ พี่โอ ต่อมาเสนอท่านประกัน รายละเอียดเซ็นอนุมัติการใช้รถราชการใช้เวลา 1 วัน ผู้รับผิดชอบพี่พลอยฝ่ายธุรการ ต่อมาเขียนเวรการใช้รถเขียนวันเดือนปีเกิดและเวลาการใช้รถตามระเบียบบนกระดานเพื่อแจ้งเวรการใช้รถใช้เวลา 1 วัน ผู้รับผิดชอบพี่โอฝ่ายบริหารทั่วไป ใช้เวลาทั้งหมด 2 วัน 2 ชั่วโมง 45 นาที สำนักงานตัวแทนพยากรภัยสูญสิ้น บริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิต จำกัดมหาชน สภาพแวดล้อมบรรยากาศภายในหน่วยงาน มีการจัดระบบการทำงานในสำนักงานที่ดี และมีระเบียบในการจัดสัดส่วนพื้นที่การทำงาน และอาหารที่จัดระหว่างวันมีความสะอาด วัฒนธรรมองค์การที่เด่นชัด มีการฝึกพูดบริการลูกค้าทุกเช้าก่อน 10 โมงเช้า มีการอบรมในส่วนการวางแผนการขายประกันชีวิต และอบรมในส่วนของตัวแทนทุกๆวันศุกร์ ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ทำ Microsoft Excel เกี่ยวกับการทำรายรับรายจ่ายของการซื้อของเข้าบริษัท เช่น กระดาษ A4 ปากกา กรอกข้อมูลลูกค้าในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า iPro ปัญหาและอุปสรรค ยังมีความชำนาญในการใช้แอปพลิเคชัน iPro และการพูดเสนอขายผลิตภัณฑ์ของประกันชีวิต แนวทางการแก้ไข ทำการเข้าร่วมอบรมเกี่ยวกับเรื่องโปรแกรมที่ใช้ในการทำงานเพื่อให้ได้รับความรู้และเกิดความชำนาญมากขึ้น สอบถามและปรึกษาพี่เลี้ยงทันทีเมื่อเกิดข้อสงสัย ประเด็นใฝ่เรียนรู้ คำถาม ทักษะในการสื่อสารมีความสำคัญในด้านใดของการขายประกันและวิธีการพูดแบบไหนถึงจะทำให้ลูกค้าซื้อประกันชีวิต คำตอบที่ได้ การสื่อสารมีความสำคัญต่อการขายประกัน เรื่องการพูดที่จูงใจลูกค้าและสื่อสารอย่างชัดเจน เรื่องการทำกรมธรรม์ในการทำประกัน และวิธีพูดแบบชักชวนเชื้อเชิญแบบ เชื่อความคุ้มครองชีวิตในอนาคต